อะไรร้อนที่สุด
ดาว
ดาวศุกร์แต่ยังไม่ใครนั่ง
อ้าว
เพราะเต็มไปด้วยก๊าซอะไร
เข้าเลย
อย่างนี้ก็ไม่ได้นั่ง
โอ้
ดาวอะไรหมุนรอบตัวเองเร็วที่สุด
ดาวพฤหัส
ดาวอะไรหมุนรอบตัวเองช้าที่สุด
ดาวศุกร์
เตาไฟแช่แข็งดาวอะไร
ดาวพุธ
เออ ดาวที่ลอยน้ำได้
ดาวเสาร์
ความหนาแน่นเท่าไหร่
ศูนย์จุดเจ็ด
ศูนย์จุดเจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ดาวที่มีดวงจันทร์เยอะที่สุด
ดาวเสาร์
กี่ดวงด้วย
เจ็ดสิบสองแปดสิบสองดวงแปดสิบสองดวงแปดสิบสองดวง
ผิดครับผิด ดาวเสาร์เท่าไหร่
แปดสิบสองดวง
82 ดวงนั่งลง
อ้าว
เพราะเขายกมือแล้วเขาตอบถูกต้องตามกติกา
อ้าวเพิ่งยกมือเพิ่งยก
ยกค้างอย่างนี้จะรู้เรื่องไหมอ่ะ เออ ต่อไป ดาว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 
ดาวดาว
กาลิเลียนคืออะไร
ดาว
หยุดหยุดหยุด
ดวงจันทร์ของดาวพฤหัส
มีสี่ดวงชื่อว่า
ไอโอยูโรปาแกนิมิดคาลิโต
นั่งได้ อ่าต่อไป ไททันชื่อดาวดวงใจของดาวอะไร
ดาว
ดาวเสาร์
เสาร์
นั่งลง
โอ้โหมา
นึกไม่ออกเลย ดาวรุ่ง
อ๋อ
ดาวศุกร์
ขึ้นตอนไหนทิศไหน
ขึ้นตอนขึ้นตอนเช้า
เออ เออ
ขึ้นตอนเช้าทิศตะวันออก
ถูกต้อง
เอาเราตอบก่อน
ดาวยมคือดาวอะไร
โอ้อ้ออ้อ
ดาวดาวยมคือ คือดาว
เอาหมดเวลาอ่ะ
ดาวโต
นั่งลงพลูโต ดาวเกต
ไม่รู้อันนั้นรู้
ดาวเกต
ดาวเนปจูนดาวเกต
เนปจูนนั่งลง เนปจูนต่อไป ดาว
ประจำเมือง
ยังเฮ้ยอะไรเล่าคนหายังนึกไม่ออกเลย อะไรลืมเลยเนี่ย
ประจำเมือง
การที่เกิดฤดูกาลเพราะอะไร
โลกรอบตัวเอง
โลกหมุน
ไอ้โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์
โคจรรอบทิศกี่วัน
สามร้อยหกห้าวัน จุดสองห้าวัน
365.25 วันยังไม่ให้นั่ง
สองห้าวัน โอ้ยอะไรอีก
นึกไม่ออกอะไรอีกดีเนี่ย เทพเจ้าแห่งสงคราม
โอ้
ดาวอังคารนั่งลง
เอาดี
มีดวงจันทร์กี่ดวงชื่อว่าอะไรดาวอังคาร
โอ้อะไร
ไม่รู้
อ่ะ
สองดวงชื่อโฟมอสกับไดมอส
บี
นั่งลง
บีเอ็มบีเอ็มเองนั่งอยู่แล้วเองไม่ต้องตอบมาก็ได้นอนที่พื้น
นอนเลย นอนเลย นอนนอนอ่า
วายอยู่แล้วเหรอ
อ่ะต่อไป
วายอยู่แล้วเหรอ
กระดาษลิตมัสสีอะไรทดสอบกด
เสียงเงิน
น้ำเงินเจอกดเปลี่ยนเป็นสี
แดง
แดงนั่งลง
โอ้พี่ย่ายกมือเร็วๆ
กระดาษที่ทดสอบได้ทั้งกรดและเบส
สีแดงอ๋อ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 
เฮ้ยสี สีเหลือง
ไม่ใช่ไม่ใช่
กระดาษอะไรชื่อว่ากระดาษอะไร
สีเขียว
เดี๋ยวนะไม่
ยู
เดี๋ยวนะ
กระดาษ
Universal Indicator
Universal Indicator ส้มออกแดงเป็น
ตัวแดงเป็นตัวแดงเป็น
เป็นเป็นม่วง
กด
กดกด
นั่ง
กด
น้ำเงินเขียวม่วงเป็น
เบส
เอ๊ะ
เบสแต่ไม่ได้ให้นั่ง
ไม่ยกมือเอง
ต่อไป
แล้วนั่ง
ให้บอกปลาที่ออกลูกเป็นตัว
เออปลาที่ออกเป็นตัวอยู่เลยนะ
ที่ยืนเฉพาะคนที่ยืน คนที่ยืน
ปลาวาน
วายปลาวายใช่ปลาเปล่า
ไม่ได้มันเป็นวาน
ปลาลูกด้วยนม
ไปเลี้ยงลูกด้วยนมเอาบอกที่ปลาที่ออกลูกเป็นตัวเคยสอนยัง
ปลาแพตตี้ปลาแพตตี้
เคยแล้วตัวเดินสมุทร
เคยแล้วอ่ะ
ปลาแพตตี้ปลาหางนกยูง
เพื่อนลืมทำไง
ปลาตะเพียน
ปลาแพตตี้ปลาหางนกยูง
งั้นบอกดอกที่ไม่สมบูรณ์เพศมาสามดอก ที่ยืนเฉพาะที่ยืนอ่ะ
ฮะ เฟิร์น
ฟักทอง
เฟิร์นไม่มีดอก
เฟิร์นมันไม่มีดอก
อ่ะบอกไอ้ที่นั่งบอกหน่อยสิที่ดอกที่ไม่
ฟักทอง
ตะบอ
สมบูรณ์เพศ
ฟักทอง
หา
ตะบออะไร
สป อะไรอะสปอร์อะไรจ๊ะ
อ่ะ
ไว้อัดปะ